เกิดภาพที่เห็นแล้วสลดใจอย่างมากนะคะช้างในวังช้างแลพเนียดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถูกวางยาจนล้มและถูกตัดเอางาไปค่ะตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มลักลอบค้างาช้างค่ะ ตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาเข้าตรวจสอบช้างพลายชื่อคล้าวอายุประมาณห้าสิบปีน้ำหนัก สี่พันเก้าร้อย กิโลกรัมที่ถูกฆ่าจากการวางยาชนิดรุนแรงและตัดเอางาบริเวณริมแม่น้ำลพบุรีหมู่หกตำบลบ้านเกาะฝั่งตรงข้ามพเนียดหลวงคล้องช้างอยุธยาค่ะ สภาพของพลายคล้าวยังถูกโซ่ล่ามตรวนที่ข้อเท้าหลังติดกับต้นไม้และพบใบเลื่อยรวมถึงแหวนรองน็อตของเลื่อยไฟฟ้าแบบพกพา นายลายทองเหรียญมีพันเจ้าของวังช้างแหล่พเนียดเชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมีมากกว่าสองคนร่วมกันวางยาก่อนที่จะใช้เลื่อยตัดงาไป ก่อนหน้านี้ควานประจำพลายคล้าวนำพลายคล้าวไปผูกไว้ริมน้ำเพราะเกิดอาการตกมันคาดว่าเหตุวางยาตัดเอางาน่าจะเกิดขึ้นช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาและไม่น่าจะใช่คนในวงการเลี้ยงช้างแต่น่าจะเป็นคนในวงการค้างาช้างจากการที่มีความชำนาญในการก่อเหตุ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาระบุว่าจะเรียกเจ้าหน้าที่ในพเนียดมาสอบสวนทั้งหมดนะคะเพราะว่าวิเคราะห์จากลักษณะการก่อเหตุน่าจะมีคนในมีส่วนรู้เห็นและให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บตัวอย่างยาที่ใช้ฆ่าพลายคล้าวไปตรวจสอบค่ะ